เอาละครับก็สวัสดีเหล่า hunter ที่น่ารักของช่อง DemuttiO กันทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ได้ทำคลิป สิบ มอนโหดของ DemuttiO ไปแล้ว ผมจึงมีความคิดว่าถ้าเราลองจัดอันดับมอนโหดของธาตุต่างๆ ก็คงจะดีไม่น้อย นี่จึงเป็นที่มาของคลิปในวันนี้นะครับ กับ สิบ อันดับมอนโหดธาตุไฟของเกม Monster Hunter by DemuttiO นะครับ โดยก่อนที่จะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และถ้าหากใครอยากจะสนับสนุนผม คุณก็สามารถกดเป็นสมาชิก member ของช่อง DemuttiO เพื่อรับสติกเกอร์สุดเท่ รวมไปถึงสิทธิพิเศษต่างๆ และ Exclusive Content ที่จะมีให้สำหรับ member ด้วยนั่นเองนะครับ ยังไงก็อย่ารอช้า และสมัครเข้ามาเป็น ดี เอ็ม โอ Family กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ตัวที่หนึ่ง กราวิออส ประเดิมกับตัวแรกกับไวเวิร์นที่มีรูปร่างใหญ่โตและแข็งราวกับหินผาอย่างเจ้ากราวิออสนะครับ ด้วยความสามารถในการปล่อยแก๊สความร้อนออกจากร่างกาย ก็ทำให้ใครก็ตามที่อยู่ในบริเวณนั้น จะต้องโดนแก๊สความร้อนครอกจนไหม้เกรียมไปนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้น กราวิออสยังเป็นอีกหนึ่ง monster ที่สามารถยิง Heat Beam หรือลำแสงความร้อนที่ถือเป็นหนึ่งในท่าที่โหดร้ายของ monster ธาตุไฟเลยทีเดียวนะครับ เพราะนอกจากท่านี้จะเร็วแล้ว มันยังแรงจนสามารถส่ง hunter กลับแคมป์ได้เลยในทีเดียว โดยถึงแม้จะเทอะทะและดูเชื่องช้าไปบ้าง แต่ด้วยความสามารถในการใช้ไฟที่กล่าวมา ก็ทำให้กราวิออสเป็นหนึ่งใน monster ธาตุไฟที่ hunter ไม่ควรประมาทนะครับ ตัวที่สอง สกาเอียนการูกา ต่อมากับตัวที่สองอย่างเจ้านกคลั่งเจนศึกอย่างสกาเอียนจากภาคไอซ์บอร์นนะครับ ตัวของมันนั้นเป็น bird wyvern ที่แข็งแกร่งมาก โดยตัวของสกาเอียนนั้นสามารถที่จะพ่นลูกไฟออกมาจากปากได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งถึงแม้จะไม่ได้รุนแรงเท่ากับ Flying Wyvern ที่มีวิวัฒนาการด้านการใช้ไฟที่สูงกว่า อย่างราเทียหรือราทาลอส แต่ด้วยความคลั่งของมันก็ทำให้มันสามารถที่จะพ่นไฟได้รุนแรงถึงขนาดที่สร้างความอันตรายให้กับ hunter ได้เลยทีเดียว และด้วยท่าไม้ตายของมันที่สามารถโปรยปรายลูกไฟจำนวนนับไม่ถ้วนลงมาจากท้องฟ้าได้อย่างรวดเร็ว ก็ทำให้ตัวของสกาเอียนนั้น อันตรายและติดเข้ามาในลำดับที่สองของ list นี้นั่นเองนะครับ ตัวที่สาม ราทาลอส ต่อมากับมัสคอตของ Monster Hunter กับราชันแห่งท้องฟ้าราทาลอสกันนะครับ โดยในอดีต ราทาลอสนั้นถือได้ว่าเป็น monster ธาตุไฟที่แข็งแกร่งและค่อนข้างจะยากมากๆตัวหนึ่งสำหรับ hunter ที่เพิ่งมาเล่นเลย ด้วยลูกไฟขนาดมหึมาที่พวยพุ่งออกมาจากปากของราทาลอสอย่างรวดเร็ว เพียงแค่นั้นเหยื่อมากมายรวมไปถึง hunter จำนวนมาก ต่างก็ต้องร้องโอดโอยและสังเวยชีวิตมานักต่อนัก ยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าราทาลอสนั้นได้เริ่มโบยบินและพ่นไฟลงมาจากท้องฟ้าแล้วล่ะก็ บอกได้เลยนะครับ ว่ามันคือฝันร้ายของเหล่า hunter อย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้น จังหวะที่นรกที่สุดของเจ้าราทาลอสก็คือ การที่มันคำรามต่อหน้าและพ่นไฟอัดในทันทีนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าไร้ซึ่งทางหนี และมีแต่ต้องรับลูกไฟของมันด้วยพลังชีวิตตรงๆเพียงเท่านั้น มีหนำซ้ำ หากสายพันธุ์ของราทาลอสที่ hunter ไปล่านั้นยิ่งแข็งแกร่งและหายากมากขึ้นเท่าไหร่ เปลวไฟของพวกมันก็จะรุนแรงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ ตัวที่สี่ อนักทอ ถัดมากับตัวที่สี่อย่างเจ้าอนักทอที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ธาตุไฟที่มีเอกลักษณ์และสร้างความหัวร้อนให้กับฮันเตอร์หลายๆคนได้เป็นอย่างดี โดยตัวของอนักทอนั้นด้วยความที่เป็นมอนสเตอร์จำพวกลีเวียธานที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ภูเขาไฟก็ทำให้ตัวของมันสามารถที่จะแหวกว่ายในลาวาได้อย่างรวดเร็วและว่องไวนะครับ มีหนำซ้ำตัวของมันก็สามารถที่จะกระโจนขึ้นมาจู่โจมได้อย่างอิสระจากทุกทิศทางทำให้ฮันเตอร์ที่ต่างไปล่านั้นหัวหมุนและโดนจู่โจมกันโดยไม่ทันตั้งตัวนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นด้วยความสามารถในการยิงลำแสงความร้อนที่พุ่งผ่าร่างของฮันเตอร์จนเหลือแต่ตอตะโกได้ในพริบตาบวกกับเกราะลาวาที่ติดอยู่ตามตัวที่สามารถสะท้อนการโจมตีต่างๆได้ก็ทำให้อนักทอเป็นหนึ่งในมอนสเตอร์ธาตุไฟที่ไม่ธรรมดาและแข็งแกร่งมากในโลกของ Monster Hunter นั่นเองครับ ตัวที่ห้า ลาวาซิออส ลาวาซิออสหนึ่งในมอนสเตอร์ที่เรียกได้ว่าน่ารำคาญและอันตรายมากๆตัวหนึ่งทั้งในภาคเก่าและภาคใหม่เลยนะครับด้วยกระสุนลาวาของลาวาซิออสที่เรียกได้ว่ารุนแรงจัดๆแรงชนิดที่ว่าโดนทีเดียวก็สามารถ one hit เค โอ ได้เลยนะครับ และด้วยการที่ตัวของมันนั้นสามารถแหวกว่ายไปตามพื้นหินและลาวาที่ร้อนระอุก็ทำให้ตัวของมันนั้นสามารถที่จะกระโจนและโปรยปลายลาวาจำนวนมากที่ติดมาพร้อมกับการกระโดดของมันได้นะครับ มีหนำซ้ำร่างกายของมันก็ยังประดับไปด้วยเกราะลาวาที่ซ้อนทับกันจนแข็งจัดซึ่งถือเป็นจุดแข็งอีกหนึ่งข้อที่ทำให้ฮันเตอร์มากมายต่างขยดขยาดและไม่อยากที่จะเข้าใกล้เจ้าปลาลาวาตัวนี้เลยนั่นเองครับ ตัวที่หก กลาวินัส ถัดมากับมอนสเตอร์อีกหนึ่งตัวที่ฮันเตอร์ต่างคุ้นเคยและรู้จักกันอย่างดีนะครับกับเพชฌฆาตแห่งเปลวเพลิงสุดร้อนแรงแห่งป่าจูราสสิกฟรอนเทียร์อย่างกลาวินัสนั่นเองครับ โดยร่างกายที่สามารถพ่นลูกไฟที่แผดเผาทุกสิ่งและระเบิดออกมาเป็นวงกว้างรวมไปถึงความสามารถในการลับหางดาบของมันให้ร้อนชาจนสามารถตัดผ่าทุกอย่างออกเป็นชิ้นๆ ด้วยความสามารถทั้งสองนี้ก็ทำให้กลาวินัสเป็นมอนสเตอร์ธาตุไฟที่อันตรายและยากที่จะต่อสู้สำหรับฮันเตอร์และเหล่ามอนสเตอร์ที่ต้องต่อกรด้วยนั่นเองนะครับ และด้วยความที่เป็น Brute Wyvern ก็ทำให้การโจมตีต่างๆของมันนั้นดุดันและหนักหน่วงเป็นพิเศษ โดยเหยื่ออารมณ์ของกลาวินัสที่เราสามารถเห็นได้ชัดๆที่สุดก็คงจะเป็นราเทียนที่โดนฟันจนปีกเปิงนั้นขาดรุ่งริ่งไปหมดทั้งภาค Generations และภาค Iceborne นั่นเองครับ ตัวที่เจ็ด เทออสตราและลูนัสตา ทีนี้เราก็มาถึงเขตแดนของเหล่ามังกรโบราณธาตุไฟที่แข็งแกร่งกันแล้วนะครับกับลำดับที่เจ็ดอย่างราชสีห์เพลิงคู่เทออสตราและลูนัสตานั่นเอง ด้วยเปลวเพลิงสีแดงฟ้าที่มอดไหม้และพวยพุ่งออกมาจากร่างกายของมังกรทั้งสอง ก็ส่งผลให้ระบบนิเวศนั้นมอดไหม้และได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่อง มิหนำซ้ำ เปลวเพลิงของพวกมันยังสังหารและขับไล่สิ่งมีชีวิตมากมาย ที่อยู่ในพื้นที่แถบทะเลทราย หรือภูเขาไฟออกไปจนหมด เมื่อพวกมันทั้งสองได้ปรากฏตัวนั่นเองนะครับ ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยท่าต่างๆ รวมไปถึงซูเปอร์โนวาที่เป็นท่าไม้ตายของพวกมัน ก็สามารถทำลายล้างและแผดเผาทุกอย่างให้มอดไหม้ ก็ทำให้มังกรแห่งการระเบิดและเปลวเพลิง เทออสตาและลูนาสตาเป็นอันตราย และคว้าอันดับที่เจ็ดไปครองนั่นเองครับ ตัวที่แปด คูทารอส โดยถึงแม้ตัวของคูทารอสนั้น จะไม่ได้เป็นมังกรที่สามารถใช้ไฟได้ตรงๆ แต่ด้วยขนาดของร่างกายที่ใหญ่โต รวมไปถึงอุณหภูมิภายในของมันที่สูงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย องศาเซลเซียส ก็ทำให้ผ้าคลุมของคูทารอส รวมไปถึงทองคำมากมายที่อยู่ในถ้ำเอลโดราโด ถึงกับเดือดจนหลอมละลาย และตัวของมันก็ยังสามารถแปรสภาพแวดล้อมโดยรอบ ให้กลายเป็นทะเลเพลิง จนทำให้สิ่งมีชีวิตมากมายในสถานที่แห่งนี้ ได้รับผลกระทบ และมีระบบนิเวศรวมไปถึงชีวิตที่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ซึ่งโดยทั้งหมดที่กล่าวมา ก็ทำให้คูทารอสนั้น เป็นหนึ่งในมังกรโบราณ ที่มีความพิเศษและน่าสนใจต่อการศึกษาของนักวิจัยเป็นอย่างมาก และคว้าอันดับที่แปดไปครองนั่นเองครับ ตัวที่เก้า โซราแมกดารอส แล้วก็มาถึงหนึ่งในมังกรโบราณขนาดยักษ์ ที่ร่างกายนั้นเต็มไปด้วยพลังงาน bioenergy และแมกมาที่รอการปะทุอย่างโซราแมกดารอสกันนะครับ โดยอย่างที่ hunter หลายๆคนได้ทราบกัน ตัวของโซราแมกดารอสที่ปรากฏในภาคเวิลด์นั้น เปรียบได้กับระเบิดเวลาลูกยักษ์ ที่สามารถระเบิดและแผดเผาทุกชีวิตบนนิวเวิลด์ให้มอดไหม้เป็นจุณ ตัวของมันนั้น นอกจากที่จะปะทุลาวาที่ร้อนจัดออกมาตามร่างกายและแมกมาคอแล้ว ตัวของมันก็ยังสามารถระเบิดหินลาวาร้อนออกจากร่างกาย ไปตามพื้นที่ต่างๆที่มันเดินผ่านได้ ซึ่งก็สร้างผลกระทบและรบกวน monster ในพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับ โดยตัวของมันนั้น ถึงแม้จะไม่ได้ดุร้ายอะไร แต่ด้วยเหตุการณ์ต่างๆในภาคเวิลด์ รวมไปถึงขนาดตัวและพลังของมัน ก็ทำให้โซราแมกดารอส ถือเป็นหายนะที่อันตรายมากๆบนนิวเวิลด์นั่นเองครับ ตัวที่สิบ ฟาตาลิส แล้วก็มาถึงตัวสุดท้าย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากพูดถึง monster หรือมังกรไฟที่แข็งแกร่งที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นฟาตาลิสอย่างแน่นอนนะครับ ด้วยเปลวเพลิงที่สามารถแผดเผาโลกทั้งใบให้มอดไหม้เป็นเถ้าธุลีภายในเจ็ดวัน ก็ทำให้ฟาตาลิสนั้นเป็นหายนะที่ผู้คนต่างหวาดกลัว โดยผมเชื่อว่า hunter ทุกคนที่เคยต่อสู้กับฟาตาลิสนั้น ย่อมต้องเคยเห็นพลังที่แท้จริงของมันมาแล้ว พลังที่สามารถแผดเผาและทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง รวมไปถึงพลังชีวิตของเราจนมอดไหม้ในพริบตา และด้วยเปลวไฟสีฟ้าที่แสนจะร้อนระอุและอันตราย ที่สามารถฆ่าชีวิตของเหยื่อได้ในทันที ก็ทำให้ฟาตาลิสนั้น มายืนอยู่ที่จุดสุดยอดของ list มอนสเตอร์ธาตุไฟที่โหดที่สุดในวันนี้นั่นเองครับ เอาล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้าง กับ list มอนสเตอร์ธาตุไฟที่โหดที่สุด พอจะมีมอนสเตอร์ธาตุไฟในดวงใจของ hunter ท่านไหนที่ติดเข้ามาบ้างไหมครับ โดยใน list นี้ผมพยายามจะคัดจากความยาก และความโหดที่มอนสเตอร์แต่ละตัวนั้นมีในเนื้อเรื่องของมอนฮันด้วยนะครับ หากขาดมอนสเตอร์ตัวไหนไป เพื่อนๆ hunter ทุกคนก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ ไว้เดี๋ยวจะตามมาอ่านอย่างแน่นอน แล้วเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไร ในวันนี้ DemuttiO ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ